เอามาเบิ่งลูกกินหยัง ให้ป้าเบิ่งดู ใช่ คือกินเป็นอ่าเบิ่งเบิ่งอีป้าเบิ่งดูอืมกินขนมอ้ายรับเลยเด้ น่ะอ้ายรับเลยเนาะอ่ะกินแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่หามแซ่บบ่ อันนี้ยังให้ป้าถ่ายอันนี้คืออ้ายรับล่ะ
กับ
ตื่นแต่ดึกน้องไทก้านะทุกคน กันลุงตุยาก่อน
สบาย
สบายดีเด้อป้าลุงสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็
นะ นั่น
รับบทรับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเหมือนเดิมจ้ามื้อนี้น้องไทก้าตื่นเลยเด้หากะนอนที่ทันทีเท่าได้น่ะ
นั่น
อ้ายน้องเอาขนมมาสู่อ้ายกิน เออ
ไอ้
ตื่นนอนหน่อยเดียว
เย่
คือนอนหน่อยแท้
อื
น้องนาเบียบ่ทันนอน
ม
น้องนาเบียบ่ทันหลับบ่บ่ทันนอนแล้วยังน้องนาเบียยังบ่นอน น้องไทก้าตื่นแล้วพี่น้องนอนน้อยอะเลียรอนี่ คือนอนน้อยแท้นาเบียนะ หึ คือนอนน้อยแท้นาเบียเอ้ยไทก้า
อืม
เออให้อ้ายกินน้ำกินน้ำการป้อนอ้ายป้อนอ้าย
อืม
ป้อนอ้ายไว้
อืม น้ำ
อืม
อ่ะ อ่ะ
อืมพ่อกับแม่น้องนาเบียไปการแหละพี่น้องแต่จิ้วกับเขามาเขามาเอาเด็กๆคือเก่าจนเออวันใหม่ก็เลิกโรงเรียนอืม
ไป เจ็ด เก้า อืม
จนเออใหม่ก็เลิกโรงเรียน
หนึ่ง
อืมเรียน วันใหม่
ไม่
กา
ป้า
อืม ว่าเป็นได้ แต่ว่าน้องไทก้าบอกว่าน้องนาเบียเกิดน้ำหลังว่าว่าไว
ไป
นม ว่าไว
ไป
ป้า ป้าเอิ้นป้าก่อนป้า มันมุมันยุงลายพี่น้องปองป่ายกลางโมงอยู่กลางโมงอยู่ให้ยุงลาย
ไป ไป
ยุงลายแล้วพักกันกลางโมงอยู่กับเด็กน้อย
หนึ่ง
เด็กน้อย
หนึ
เด็กน้อ่ยสองโต
ง
เด็กน้อยสองโต
หนึ่ง
อืมกินนม กินขนม อืม พากันกินขนม อืม แซ่บบ่ แซ่บบ่ น้องนาเวียกำลังทากากินขนม
ไป
สบายดี อ่ะทุยาก่อนทุยาก่อนเต้นให้ป้าลูกเบิ่งดูดึงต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 ึงเตะเตะตึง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 เตะเด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อเงือบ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  เด้อนังเด้อเด้อเด้อนังเด้ออะไร ลุกลุกดาวลุกดาวให้ปลาลุกมาลุกยืนลุกยืนเด้อนังเด้อเด้อเด้อนังเด้อเงือบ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 อืม เด้อนังเด้อเด้อเด้อนังเด้อนั่นใช้กายดูเต้นอะไร เออเออเต้นเต้นเงือกหัว นอนน้อยเดียว โอ้สายตาเพิ่น <laughs> นอนน้อยเดียวตื่นเลย แล้วมานอนหน่อยนอนย่อยได้ทำ
ใน
นอนหน่อยเถอะเนาะ
ใน
โอ้ไปซื้อนาเบียยกมือขึ้น ไปซื้อนาเบียยกมือขึ้นเร็วๆ โอเคดูเห็ดโอเคดู ทำ นาเบียโอเคดู เห็ดโอเคก่อน โอเคโอเคยกโป๊ะยกโป๊ะ ยกโป๊ะ ยกโป๊ะ <laughs> ลม ลมเนาะลมเนาะ เบิ่งเบิ่งปากนะ แล้วเอาใหม่ก็เลิกโรงเรียนแล้วเอาใหม่ก็ย่างมาแล้วพี่น้อง อืมกินลูกกิน เด้อนังเด้อเด้อนังเด้อเด้อนังเด้อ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 นังเด้อเด้อเด้อนังเด้ออ่ะลูกแล้วเด้อนังเด้อเด้อเด้อนังเด้อเงือบเงือบเงือบดึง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 อ่ะเต้นเต้นเต้น เห็นยัง ยกขึ้น บ่าย ถูแลแขวนะ ถูแลแขวแปรงฟันแหละเดี๋ยวมึงยิงแขวดูแขวขาวอยู่ยิงแขวให้ป้าเบิ่งก่อน ยิงแขวก่อน ว้าวแขวขาวแล้ว เบิดแล้วบ่เบิดแล้วเบิ่งป้าเบิ่ง เออยังอยู่หั่นดิเอาปันกันอ่ะน้องอ่ะ นี่คือก้อนขี้ม้าขี้แมวนี่ขนมกระไดเป็นก้อนขะลอขะแหละอืม คือก้อนขี้ม้าเนาะ
มา
อืม แซ่บบ่ โอ้ยอย่าอมหักลายมือนะโอ้ยอย่าอมมือ อย่าอมป้าว่านะโอ้ยขี้เดียดเด้มือบริกิสะอาด เบิดแล้วเบิ่งแม่เบิ่งเบิดแล้ว หมดแล้ว โบเบ้ <laughs> เบิดแล้วลูกเอาไปทิ่ม นั่นเบียไปทิ่มไป ไปทิ่มเด้อเด้อ ไปหมดสิตึกบ่นอนมันเบิดแล้วไปทิ่มเบิดแล้วไปทิ่มอืม เบิดแล้วอ่ะ เบิดแล้วนอนบ่บัดนี้ อารมณ์บ่ดีมอนี่นอนบ่อิ่มอ่ะ ไปเอามาม่ำมากินไปนะเบียร์ใส่มาม่ำมาหำเด้ผู้ผู้ เอามาม่ำมากินไป เอามาสู่อ้ายเด้อเด้อเอามาให้อ้ายนั่นเด้อมาม่ำไป เดี๋ยวมาม่ำหลามมากินเด้อ อยากเยอะ อืม จังหน่อยเออวันใหม่ลงเฮียนวันใหม่ก็ย่างมาป่าลุงเอ้ย แต่จิวก็เอาเด็กหน่อยคือเก่าไปซ้ายอย่าพับเปิดพับเบือกันเด้อพี่น้องเข้ามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องนาเบียกับน้องไทก้าในเด้อนะคะวิถีชีวิตแม่ลูกอ่อนเนาะทุกคนเนาะบริ สบายแต่ละมื้อนะบริเหตุหยังทุกคนเออสบายสบายนั่งเอาเด็กหน่อยเบิดมื้อ บริเหตุหยังเนาะในเบียร์เนาะ สบายบ่นะเบียร์สบายบ่ สบายบ่ ทางป่าบอลสบายบ่ สบายบ่ หืม น้ำเบียร์กินข้าวแล้ว มาทำกินข้าวกับหยังกินข้าวกับหยัง
บ้า
กินกับปลา บ่เลขเลขสิออกหยังเลขสิออกหยัง
ไก่
เลขไก่ สสี่หกสี่นะบ่
อี
เออเลขสิออกสี่นะ
อี
เออซื้อเด้อปลาลุงเอ้ยสี่น้องน้ำเบียร์บอกเลขอ่ะบอกปลาลุงก่อน สี่ว่าสิ
จี
เออสี่สองสี่
จี
สามสี่ สามสี่ เออบอกปลาลุงปลาลุงซื้อเด้อ ซื้อเลขเด้อน้องนาเบียบอกเลขเนาะ
นะ
อืม
อี
เออ โอเค
เจ
นอนลงอ่ะนอนลงนอนให้ปลาลุงเบิ่งไปมาทำหูสิอ่ะนอนนอนเฮียกัน อ่ะนอนเฮียกันกับไม้เด้อเออคนหูนอนลงนอนลงนอนลงแล้วปลาลุงเบิ่งปลาลุงไปเอานมมากินไปซะ ไปไปเอามามามากินไป อ่ะสบายดีปลาลุงบายบาย บายบายก่อนบายบายปลาลุงก่อน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อนะคะมื้อนี้ก็จังได๋เท่าที่เสียได้เอาน้องนาเบียนอนเพอน้องไทก้าน่ะตื่นแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลังจากที่อันตื่นสมาเฮ็ดอันเฮ็ดนี้อยู่ไร่อยู่นาแล้วก็ คือบ่ได้เข้ามาส่งน้องวันใหม่เพราะว่าคือโตไปส่งแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าน้องใหม่นอนบ้านนะจ๊ะคือจิก็เลยบ่ได้ไปส่งน้องใหม่อยู่โรงเรียนแต่ว่าตอนเที่ยงน้องวันใหม่น่ะสิย่างมาเฮือนอืมแล้วก็เท่าจิ้วก็มาเอาน้องนาเบีย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ อา
กับน้องไทก้าคือเก่าพ่อแม่เพิ่นไปการเนาะเป็นบ่
ยา เอีย กัน
แม่บีไปการแล้วแม่บีสิไปขึ้นคือบ้านใหม่กับเจ้าเลยเนาะจักสิมาจากโมงมื้อนี้เนาะทุกคน
มัน
โอเคเนาะจังได๋กะจังได๋กะฝากคำมาเขาเป็นกำลังแรงใจให้สาวจิวในเด้อทุกคนเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวจิวคนนี้ตลอดไปในเด้อ
ใจ
เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะฝากเลยเด้อจ้ะฝากช่องน้อยๆของสาวจิวในเด้อนะจ๊ะนะคะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจิวในเด้อทุกคนเด้อนะจ๊ะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนนะบ๊ายบายนะจ๊ะสบายดีเด้อเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายไปลูก บ๊ายบายทุยะ
บา
อ่ะทุยะก่อนจุ๊บทุยะเอามือขึ้น